กำลัง เตรียมตัวจะเดินทางไปที่ สนามบินดอนเมืองครับทริปวันนี้เราจะบินไปที่ซีอานครับ เดี๋ยวถึงสนามบินหรือว่าลงถึงซีอาน เดี๋ยวจะถ่ายอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังทานอาหารเช้าอยู่ที่แมคโดนัลล์นะครับ ที่สนามบินดอนเมือง เครื่องออกจาก กรุงเทพ9โมง มื้อเช้านะครับ ที่ดอนเมือง มีเค้กแมคคาเดเมีย น้ำผลไม้ กาแฟ แล้วก็มีไส้กรอก กะเพรานะครับขึ้นเครื่อง เอาไปละ
I've been waiting for the time, waiting for you to say you're mine. Can't hide these feelings inside. Let me hold you tonight. I really want you to know all these feelings I have to show how much I've been loving you.
ตอนนี้ landing เรียบร้อยแล้วนะครับ
Tell me you'll be mine.
เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกว่าจะหนาวไหม
Gonna love you, keep on loving you, dear.
ดูสภาพอากาศก็ แห้งแล้งนะครับ
I will love you till the
เหมือนกับ ที่บ้านเราเลย
end of time.
ที่สนาม บินเซียนหยางแล้วนะครับกำลัง
I'll be with you no matter what happens.
รอรถ บัสหมายเลข 1 เพื่อที่จะเข้าไปใน
I'll be there
เบล ทาวเวอร์
by your side.
ซีอานนะครับ
I will hold you here in my arms.
ตอนนี้ถึง สนามบินแล้ว ทักทายทักทาย
I will promise I won't let you go. Stay with me,
ตอนนี้ ขบวนรถบัสนะครับ
make all our dreams come true.
ออกจาก สนามบินเซียนหยางเพื่อที่จะเดินทางไปที่เบลทาวเวอร์
I will give you all I have,
ที่ซี อานนะครับใช้เวลาประมาณเกือบ 1 ชั่วโมง
'cause you mean the whole world to me.
สภาพ
I will
ชาวบ้านเขา อยู่
love you with my heart and we'll never part.
จะเป็นทางด่วน ตอนนี้อยู่ถนนมุสลิมนะครับ คนเยอะมากตามหาโรงแรมไม่เจอ ถนนมุสลิมมีของกินเยอะข้างหลังเราก็จะเป็นดรัมทาวเวอร์นะครับ หรือกูโลนะครับ สวยงาม อยู่ในร้านอาหารนะครับ เมนูก็ สั่งไม่เป็นชี้เอา ชี้ตามร้านข้างๆนะครับ
Love you, keep on loving you, dear.
ตรง นี้คือใจกลางนะครับ
I will love you till the
ใจกลาง เมืองซีอานเลยนะครับ
end of time. I'll be with you no matter what happens.
ตรงข้างหน้า นี้ก็จะเป็น เบลทาวเวอร์นะครับ
I'll be there
ไปด้าน
by your side.
ซ้ายเมื่อกี้ จะเห็นตึกตึก
I will hold you
หนึ่งนะครับ ก็คือ
here in my arms.
ดัมทาวเวอร์นะครับ
I will promise I won't let you go. Stay with me, make all our dreams come true.